สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็ City Run ฮะ วิ่งแถวๆบ้านเนี่ยครับเพราะว่า แสนดีบอกว่าขอพักเหนื่อยหนึ่งวันแสนดีวิ่งมาหลายวันติดต่อกันแล้วนะก็แข็งแรงขึ้นแต่วันนี้บอกขอพักเหนื่อยก็ไม่เป็นไรก็ให้เขานอนก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมวิ่งคนเดียวก่อนวันนี้นะฮะวันนี้ก็วิ่งมาแวะที่มสวประสานมิตรอย่าลืมวันนี้เป็นวันพฤหัสนะมสวประสานมิตรมีตลาดนัดนะพวกเราแวะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันหน่อยมีอังคารกับพฤหัสนะครับจำได้ไหมผมยังติดนั่นอยู่เลยนะเนี่ยอยากจะกินใน มะละกอเขาอะน่ากินมากเลยมะละกอฮอลแลนด์ที่ดูหวานมากเลยนะครับก็ สวัสดีทุกคนนะครับวันเช้าวันพฤหัสและพรุ่งนี้วันหยุดนะครับก็เตรียมตัวอีกวันหนึ่งฮึดหน่อย นะขยับตัวกันนะครับออกกำลังกายนะ วันนี้ก็ดีเมื่อวานก็ดีครับเมื่อวานตั้งแต่เช้าเลยเราก็มีงานลง MOU ร่วมกับผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีอยู่3ท่านท่านก็ให้เกียรติมาลงนาม MOU ร่วมกับเราท่านหน้าที่ท่านก็คือหลายอย่างฮะเช่นรับคำร้องเรียนจากประชาชน ดูกฎหมายที่มีข้อขัดข้องต่างๆแล้วก็ดูแลหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศความร่วมมือก็ดีฮะจะได้ช่วยกันดูแลประชาชนให้ ละเอียดขึ้นแล้วเราเองก็จะได้มีคนนอกที่มาช่วยดูแล เรื่องข้อร้องเรียนต่างประชาชนรวมทั้งประสานงานกับหน่วยงานต่างๆเพราะว่า ขอบเขตของท่านอ่ะไปอยู่ครอบคลุมหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะช่วยดูเรื่องกฎหมายที่มีความล่าช้าอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อวานก็มีคุณกึ้งนะคุณกึ้งก็กรุณาให้มาว่ากึ้งท่านก็ทำงานหลายอย่างที่เราไม่นึกไม่ถึงนะทำเมื่อวานที่มีแพลตฟอร์มที่ช่วยให้กับคนที่เด็กๆที่มีปัญหาอาจจะเรื่องความโกรธความเครียดเรื่องซึมเศร้าเรื่องอะไรเงี้ยก็แทนที่เด็กจะอยู่คนเดียวก็ มาคุยกับแอปได้ลองประเมินความรู้สึกตัวเองนะว่ารู้สึกยังไง แล้วก็ ถ้าฉุกเฉินก็มีสายด่วนให้คุยกับทางกรมสุขภาพจิตได้ ก็เป็นแอปที่คุณ ทางคุณ กึ้งบริษัท TTA ร่วมกับกรมสุขภาพจิตก็มีคุณหมอมาด้วยนะว่าคุณหมอท่านน่ารักท่านก็ให้คำแนะนำก็ดีเพราะว่าถือว่าเป็นมีผู้ที่มีความรู้มาให้คำแนะนำนะครับแล้วก็คุณหมอก็พูดดีฮะว่ามีเรื่องอะไรแบบเด็กมีอะไรเนี่ย เขามาขอคำมาคุยด้วยอะไรเงี้ยฟังเขาเยอะ อย่าเพิ่งไปพูด หลายๆครั้งเลยเนี่ยเราพยายามไปเสนอทางให้ทำนู่นให้ทำนี่ให้ออกกำลังให้เครียดหรือไปปลอบใจว่าโอ้ยคนอื่นแย่อะไรอย่างเงี้ยจริงแล้วหลักง่ายสุดคือฟังให้เยอะก่อนฟังให้น้องให้ลูกๆหลานๆเขาระบายไว้เยอะ ฟังให้เยอะแล้วก็คือ empathize เขาอะนะแล้วก็เพิ่งไป judge ว่าใครผิดใครถูกฟังเขาแล้วเดี๋ยวค่อยๆให้เขาสะท้อนให้เขา reflect ตัวเองออกมานะให้เขาสำรวจความรู้สึกตัวเองนะก็จริงแล้วมันก็คือ นั่นคือหลักการหนึ่งก็เรียกเป็น NVC Non Non-violent communication ให้สำรวจว่าเรารู้สึกยังไง และเราต้องการอะไร อันนี้สำคัญนะบางทีเราไม่รู้ว่าเรารู้สึกยังไง เราต้องการอะไรณเวลานี้ นะครับถ้าเกิดเราสำรวจตัวเองเรามีคนที่เราพูดระบายให้ฟังเราอาจจะเข้าใจตัวเองให้ดีขึ้นก็ดีครับคุณกึ้งมาแล้วก็คุณกึ้งก็มีแอปหลายอย่างที่ทำนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นแอปตัวหนึ่งชื่อ Buddy นะแต่ว่าเรายังไม่ได้ให้โฆษณาตัวแอปละเอียด เราอยากจะลองไปทดสอบดูก่อน ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็เผื่อฟังคอมเมนต์จากพวกเรา นะให้รอบคอบก่อน ก็เลยเมื่อวานเลยยังไม่ได้ให้ชื่อแอปไปเดี๋ยวดูให้รอบคอบอีกทีหนึ่ง ให้ทีมงานลองดูแล้วเดี๋ยวถ้าโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะบอกแอปแล้วที่โหลดให้อีกทีหนึ่งนะครับ คุณกึ้งก็มีหลายแอปมีทั้งแอปของเกี่ยวกับเรื่อง ไอ้ทำแพลตฟอร์มสำหรับขายของสำหรับขาย product สำหรับแรงงานสวัสดีครับสวัสดีครับเจอแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับเอามาแต่เช้าเลยยินดีครับครับเอาเลยพี่ไปครับขอบคุณครับ แล้วก็จากนั้นก็ตอน เราก็มี ไปดูที่สวนลุมพินีนะครับว่าสวนลุมพินีก็มีตึกว่างอยู่นะลุมพินีสถาน ก็เมื่อวานก็มีหลายงาน วันนี้ก็ ตอนนี้แต่เช้าก็คงเดี๋ยวเข้าไปดูสำนักผังเมืองหน่อยฮะว่าจะดูเรื่องผังเมืองนิดนึง แล้วก็วันนี้ก็คงมีงานทั้งวันเหมือนกันครับ ก็ฝากคิดถึงพวกเราทุกคนนะวันนี้แสนดีก็หยุดก็อย่างที่บอกครับ ชีวิตมันเหมือนแจ๊สนะก็แสนดีคงไม่ต้องวิ่งทุกวันไม่เหมือนวงซิมโฟนีที่ต้องเล่นตามโน้ตแล้วตื่นขึ้นมาเหนื่อยก็พัก ก็ชีวิตก็คือแจ๊สที่เราต้อง improvise หรือว่าก็ต้องเล่นสดไปตามสถานการณ์นะครับนั้นเตรียมตัวให้พร้อม ชีวิตมันไม่แน่นอนมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะมันไม่ใช่โน้ตที่เราต้องเล่นเป๊ะๆทุกตัว เล่นผิดโน้ตแล้วก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมันคือแจ๊สที่บางทีก็ต้องดูบริบทดูสถานการณ์ดูคนอื่นเขาเล่นยังไง แล้วก็ เล่นให้มันสอดคล้องกับ สิ่งแวดล้อมในชีวิตนะครับ อ่ะวันนี้ก็ขอร้องเพลงให้กำลังใจพวกเราหน่อยนะเมื่อวานนี้ร้อง My Way ด้วยความเขินอายเพราะว่าอย่างนั้นแต่นี่เขาอยากฟังไงเราก็พยายามหัดร้องในรถนะเพราะว่าเราขับรถคนเดียวก็หัดร้องเอา ก็ ร้องจบได้ก็ดีครับเพราะว่าเขาก็ทำอันนี้ก็เป็นเด็กที่ก็สู้ในแนวทางเขานะเขาก็เป็นเด็กที่มีระเบียบวินัย เราก็คอยให้กำลังใจเขานะเขาก็ did it my way เหมือนกันนะครับ ก็เขาชอบเพลงนี้ ก็เดี๋ยววันหลังก็เดี๋ยวพยายามไปฝึกใหม่ วันนี้ก็ขอร้องเพลงประจำตัวก่อนนะครับ แม้กายจะร้องว่าลา เพราะโลกทั้งใบบนบ่า หัวใจฉันยังศรัทธา ชีวิตต้องดีกว่านี้ ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจเต็มที่ แต่เพียงรอยยิ้มของเธอ คนดี ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดี ฉันยังมีแรง อาจมีวันท้อถึงคราอ่อนแรงพักเดียว เดียวก็หาย เพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไหวตั้งเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป สัญญาณบอกให้ฉันไป เสียงใจบอกฉันทุกครั้ง ทำเพื่อคน สวัสดีครับทำเพื่อกูทายุทำเพื่อคนข้างหลัง ทำเพื่อคนข้างหลังครับเดี๋ยวเราจะวิ่งต่อนะวันนี้อาจจะมีอะไรสนุกสนุกเดี๋ยวดูก่อนวันนี้ว่าจะวิ่งไปแถว ถนนพระราม 4นะ ช่วงปลายทางแล้วก็เคยนัดกับพี่คนหนึ่งไว้ว่าถ้าเราวิ่งผ่านไปช่วงเช้า6 โมงอาจจะไปแวะไปเยี่ยมเขาหน่อยแต่ไม่รู้เขาดูอยู่เปล่านะถ้าเขาดูอยู่ก็ช่วยตอบมาหน่อยแต่ถ้ามันดูอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็วิ่งผ่านไปเลยนะครับเดี๋ยวลองวิ่งไปนิดนึงก็เดี๋ยวจะออกจากมสวแล้วแล้วเดี๋ยวจะวิ่งต่อไปนะ ก็เคยคุยกับพี่เขาว่าถ้าเกิดไปผ่านไปทางนั้นจะแวะไปหาเขาหน่อย แต่ไม่รู้เขาดูอยู่ป่ะถ้าเขาดูอยู่ก็เดี๋ยวเขาคงงเขาคงติดต่อมาโอเคครับทุกคนฮะสวัสดีนะครับวันพฤหัสและพรุ่งนี้วันหยุดเดี๋ยววันนี้มีอะไรคงไลฟ์อีกทีนึงคิดถึงทุกคนนะครับวันนี้แสนดีพักวันหนึ่ง นะครับเพราะว่าแสนดีเหนื่อยโอเค ไปแล้วครับเดี๋ยวมีเพื่อนทักทายหน่อย Hello where you from?
I'm from Bangkok. I from India.
Oh, so you live here how long? พูดไทยได้ไหมครับ
I live 30 years.
Oh, 30 year.
30 ปีแล้ว
Oh, you พูดไทยได้
คุณดานิดหน่อย
So you live around here?
ทำงานที่ Indorama.
Oh, Indorama.
I met on the last time.
Oh, yeah. Here across the street, right?
Across the street. But I live around
Okay. Wow, big company.
outside.
What's the short IV? What's it?
IVL.
IVL?
ใช่ตลาดหลักทรัพย์
IVL Indorama. Okay. Wow. Good ครับ So you come every day?
I come every day at 5 o'clock.
Okay. Wow. Good. Yeah. Good. All right. Thank you. Nice to see you. Okay. Wow. นี่เจอคนอินเดียนะครับ แต่เป็นคนไทย You Thai citizen? No, no.
No, sir. India.
อ๋อ okay. You been here 30 years นะ
30 years.
Wow. Okay. Thank you ครับ Wow, very good.
Thank you, sir. Welcome.
I met you at the I
I met at ITCC also.
Yeah.
I did with the yoga also.
Oh, okay. Wow, we met twice already. Okay. Bye.
Thank you, sir. Bye bye.
See you ครับ Okay. Bye bye ครับ
ผู้ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเป็นไง
เป็น FC ผู้ว่าอยู่
จะขายของเหรอ
<laughs> หนูมาขายของที่นี่ค่ะ
โอเคขายอะไรจ้า
หนูลงสลัดค่ะ
โอเค วันนั้นไลฟ์ไปโหแล้วไม่รู้คนมาเยอะเปล่า
ค่ะ เหรอคะอืม
อ๋อดีครับ โอเคนะครับ
ผู้ว่าหนูขอ
ได้เลยครับ
จ้า
โอเคครับ โอเคครับ ไปก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
บ๊ายบาย